สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำบวดฟักทองเผือกทานกันค่ะ รสชาตินะคะ หอมแล้วก็หวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวฟักทองของเรานะคะ ก็จะมีความมันหนึบนะคะ ส่วนตัวเผือกของเราก็จะมีความ หนึบๆอร่อยมากๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้นะคะเป็นกะทินะคะ หัวแล้วก็หางนะคะผสมกันนะคะ อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ แล้วก็นำมาใส่ในหม้อได้เลยนะคะ ใบเตยค่ะ 3-4 ใบนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลโตนดค่ะ อันนี้เราใช้อยู่ที่ 1 ก้อนนะคะ 1 ก้อนก็ประมาณ 90 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 120 กรัม ลองชิมดูก่อนนะคะ ใครชอบหวานกว่านี้หรือว่า ไม่ชอบหวานกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มรสเองได้นะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ 6 กรัมนะคะ แล้วเราก็เปิดเตาได้เลยค่ะ ต้มให้กะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ ละลายให้หมดค่ะ ก็ทำการคนให้น้ำตาลละลายด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานนะคะ เราก็จะนำน้ำตาลทรายนะคะ ใส่สัก 80 กรัมก่อนค่ะ ถ้าไม่มีน้ำตาลโตนดก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้นะคะ ชิมดูค่ะ ปรับเพิ่มได้นะคะ ความหวาน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เป็นเผือกนะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะนำหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ความหนา เราใช้อยู่ที่นะคะ 400 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้มเผือกนะคะ ให้ เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ฟักทองค่ะ ลงไปอยู่ที่ 350 กรัม หรือว่าปริมาณตามชอบนะคะ จากนั้นเราก็ต้มให้ฟักทองแล้วก็เผือกนะคะ สุกค่ะ อันนี้เรา ต้มไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าฟักทองเราไม่ได้แช่น้ำปูนใสก็จะสุกเร็วนะคะ ฟักทองเราก็หั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลย ค่ะ พอฟักทองกับเผือกนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นหัวกะทิลงไปนะคะ หัวกะทินะคะ เราก็ใช้อยู่ที่ 150 ถึง 200 กรัมค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ ก็คนเล็กน้อย เราใส่หัวกะทิลงไปเพื่อเพิ่มความมันให้กับตัวขนมของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็ ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะตักนะคะ ขนมของเราค่ะ ใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ เราก็จะตักฟักทองแล้วก็เผือกนะคะ ใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บวดฟักทองเผือกค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ตัวฟักทองของเรานะคะ ก็จะมีความมัน แล้วก็ตัวเผือกนะคะ ก็จะมีความหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ